You have defeated an enemy. Double kill. Nice assisting. Double kill. Triple kill.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับ Youn ของ rank นี้ของซีซั่นนี้ในครั้งแรกกันเลยดีกว่านะฮะ ฮายาเตะ ยากอยู่นะเนี่ย ยากอยู่นะเนี่ย และอยู่คนเดียวซะด้วยสิ เป็นมหาเทพที่ต้องอยู่คนเดียว ดูแลตัวเองด้วยลำแข้งซะด้วยสิ
Wind does my
มาละซับเราลงมาละ
Unleash the dragon!
มาสิ มาสิ ขอตอดหน่อย ขอตอดหน่อย อุ๊ย ถึง ดึง มาสิ มาสิ ตอดหมด เจ้าวัวเนาะ อ้าว วืด มาสิ มาสิ ตอดหมดอะถึงแม้ว่า damage จะแค่ไม้จิ้มฟันตอนเนี้ย แต่ก็ตอดหมด damage แค่แปดสิบห้า
Nothing clears your mind.
มาสิหายา เอาไหมอ่ะ วัดกึ่นวัดเชิงกันหน่อยไหมล่ะ ไม่ได้เหรอ โอ้โห เสียศักดิ์ศรีว่ะ เสียศักดิ์ศรีในการเป็น carry ว่ะ อู้ มาสิ มาดิ มาดิ มาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ อืม เอาไหมล่ะ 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 นั่นไง โดนไปแล้วหนึ่งตัว โดนไปแล้วหนึ่งตัว ถ้ามันไม่มีฮิวนะเมื่อกี้นี่ฟิกเข้าไปยิงแล้วนั่นน่ะ บ้าซะด้วยสิ เฮ้ย นาตา อ่า ตาย ยิงไปอีกทีหนึ่ง อู้เหลือเหลือนิดเดียว หกวิ น่าจะกลับไปก่อนแล้วนะ ไม่น่าทันแล้วเนี่ย ขอลองยิงแบบซาวเช็คดูหน่อยสิ ไม่มีจริงด้วยฮะ มาดิ มาดิ เพื่อนเราเยอะ เพื่อนเราเยอะ ลำเหรอ ลำเหรอ มาสิ โอ้ มาสิ
กำลังไปช่วย
มาดี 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 เพื่อนเราก็มา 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 มาสิ เพื่อนเราก็มา เอาตัวนี้ก่อน มา แล้วตัวนี้ต่อ สตันรัวๆ สตันมันรัวๆ เพื่อนสุดยอด สุดยอดอย่างนั้นแหละ ไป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  ขอยิงป้อมหน่อย ขอยิงป้อมหน่อย ขอสักครึ่งหลอดหน่อย ขอสักครึ่งหลอดหน่อยนะจ๊ะ อายาทำตัวหน้าอร่อย เอ้ย ป้อม มาสิ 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 ฮายาเข้ามาไหมอ่ะ เข้ามาไหมล่ะจ๊ะ เหลือพันเดียวเองวะ ออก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  ใจเย็น
An ally has been defeated.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ บิโลว่าตอนนี้เราจะแพ้นะฮะเพราะว่าเรามีสอง carry มีทั้งแวนและยอนว่ะ ยิงป้อมก่อนไปอยู่ข้างหน้าด่านก่อนเลย
Your team
เองไปอยู่หน้าด่านก่อนเลยมาสิ
tower.
เนอะแวนแวนว่าสบายจัดจัด แวนว่าแวนสบายจัดจัด ไม่มีใครสนใจแวนเลยแวนว่าแวนสบายจัดจัด อาโถเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
จ้าเอ๋อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอืมถ้าไม่ฟิกนี้ตายนะฮะ ถ้าไม่ฟิกนี้ตายเลยนะฮะ อันไหน อันไหน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ไงนี่ไงตัวที่จะต้องตายอ่ะ เฮ้ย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  jungle
Ultimate. Double kill.
ไปซะไกลเลยแต่อย่างน้อยมันก็ได้สองตัวเลยนั่นน่ะ มาสิ มีฮิวแล้วยังไงมีฮิวแล้วคิดว่าจะกันป้อมได้เหรอ เอ็งคิดว่าเอ็งจะกันป้อมได้เหรอนี่สอง carry เลยนะเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย
Your team has destroyed.
สกัดจ๋าออกไปหนีมาสิตาย
Enemy has been defeated.
ตายเพราะโดน execute ของ โทโร่ มาสิมาสิมาสิคลิปหมดแล้วเพื่อนแต่ไม่เป็นไรป้อมแตกอยู่มาสิมาสิมาสิยิงหมดอะยิงหมดอะมาสิ
Destroyed a tower.
มาสินี่เหรอนี่เหรออุ้ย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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีแวนไม่เป็นไร
Ultimate.
เรามีเลือดอยู่นิดนึง
An enemy has been defeated.
มาสิ ไม่เกรงกลัวใดๆทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าเรามีเทพแวนกับเทพยอนอยู่ยังไงล่ะ ไปต่อกันเลยไม่ต้องกลับหรอกบงบงบ้านบ้านเบิ้ลเบิ้ลน่ะ
I can feel it
มาสิสามศูนย์ เราได้สาม ถ้าตายนี่โดน shutdown เพราะงั้นเราไม่ควรตายนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะตีตื้นขึ้นมาได้นะฮะหญิง หญิง โตโร่ออกมาเพื่อนไม่มีเพื่อนมันเยอะ นั่นไงกูว่าแล้ว
Ally has been defeated.
ลายต่อไปเป็นกูแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงมันมาแล้ว มันมาแล้วโอเคตายอยู่เฮ้ยไม่
Ultimate.
ตายฮะ
Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ช่วยช่วยช่วย อย่างน้อยเราก็ได้หนึ่งทางแล้วนะครับ อ่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะ เมื่อกี้ตายแบบน่าอนาถไปหน่อยแต่ทำไม assist เราเยอะจังวะ assist เราเยอะจังวะมาสิ
I remember every single
หนี ยิงขู่เข้าไปยิงขู่เข้าไปยิงหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโตโร่
An ally has been defeated.
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตายกูตายฟิกออกพายะ อืม
You have been defeated.
ไม่ทันฮะ
Shut down.
ทำไรโตโร่ เมื่อกี้นี่เองพาเรา ไปตายนะเพื่อน
It's not about the target.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ดีเลยนะเนี่ย
The grouping.
เฮ้ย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 
Nothing clears your mind like aiming an arrow.
นี่ยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไปก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเคลียร์คลิปก่อน เคลียร์คลิปก่อนนะเพื่อน
The wind.
มาสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันไปเทอยู่ตรงนู้นหมดเลยว่ะ มันบอกว่าไอ้ตัวนี้อันตรายต้องไปฆ่ามันก่อนแต่เราได้ Dark Slayer มาแล้วนะจ๊ะ
Feel it
โอ้โห
coursing through my veins.
พอเราได้ Dark Slayer มาแล้วก็ ไปลุยกันต่อเลยสิเพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แวนทำไมเองไม่ไม่ ไม่ในข้างล่างวะ
With this bow,
หรือว่าจะเอาแค่เลนนั้นเลนเดียวก็เป็นหน้าที่ของเองอย่างนี้เหรอในหน้าที่ offlane อย่างงานเหรอ ไม่ถูกต้องละมั้ง ไล่เคลียร์คลิปไป อู้ย แทงละลายหมดแน่ๆเลยได้ตาลอนมาแล้วนะจ๊ะ
I remember every single shot I've ever
An ally has been defeated.
นี่ไง
fired.
ไปคนเดียวตายคนเดียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมื่อกี้ยอนไปคนเดียวได้เออเมื่อกี้แวนไปคนเดียวได้ยอนก็ไปคนเดียวได้เหมือนกันนะจ๊ะโอ๊ยผิดทางชิบหายชิบโป่งชิบโป่งชิบโป่งใครกันแน่ที่จะชิบโป่งชิบโป่งตายหายอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา โอ้ ดีนะนี่เหมือนไม่มาแต่เพื่อนเรามาละเพื่อนเรามาเราก็ต้องไปยิงสิจ๊ะนี่ไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ไงเพื่อนมาก็ต้องไปยิง แล้วก็เลือดก็เต็มเหมือนเดิมเต็มเปี่ยม เหมือนมีบ่อฮิว ถึงแม้ว่าจะไม่มีเฮเลน ใช่ไหมวะมันชื่อเฮเลนใช่ไหมวะอีกฝั่งนึงน่าจะใช่มาสิ มาสิยิงไส้แตกหมดอะตอนเนี้ย มาสิยิงไส้แตกหมดอะอ่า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 ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำมาสิมาดิตายไปก่อนเลยหนึ่งตัว carry เหรอ carry เหรอจ๊ะ มาสิ ฮายงฮายาพี่เก็บให้หมด พี่อย่าป้อมนี้ให้ได้อะ น้องๆก็ดูเอาไว้เฮ้ยมันโดนมับนี่แน่ตายไปซะ ตายไปซะ
Your team
รู้จักซะบ้างว่านี่คือมหาเทพยอนอ่ะนี่คือมหาเทพยอนอ่ะนี่ไงละลายไปอีกหนึ่งตัวแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อไปที่จะต้องละลายนะจ๊ะ ไม่ถึงว่ะขอยิงแม่นๆโอเค triple kill ว่ะฮะวู้ฮู้มาสิมาสิมาดิมาดิไม่ถึงว่ะเอาป้อมก็ได้ อ่า ป้อมแตกหมดแล้วอย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็อย่าฆ่าก่อนว่า โอ้โห เพื่อนรีบจบไปไหนอะเพื่อน รีบฆ่ามันก่อนสิอ๋อเจ้าเอ้ย
Victory!
กำลังมันเลย ตาแรกของซีซั่นนี้นะครับ ในการจับ Youn นะฮะ แต่ก็มันๆอยู่ มันมืออยู่เหมือนกันเพราะไม่ค่อยมีใครสนใจเรา เฮ้ย ขึ้นมา Commander แล้วเจอได้ เอ็ม วี พี ซะด้วย <laughs> แล้วทำ damage ได้เท่าไหร่นะ เรายิงไม่ยับเลย ยิงไม่เลี้ยงเลยนะจ๊ะ
The world is
โอ้ฉากสวยๆ ฉากสวยๆ
but a dream.
อย่างนี้ ผมชอบที่สุดแล้ว skin เนี่ย skin มังกร เป็น skin ที่ชอบที่สุด คิดว่าได้เท่าไหร่วะแปดตัวตายสอง แล้วก็ อันนี้ตามนี้ โอ้โหสามเก้า